สูงวัยโซไซตี้
ผู้สูงอายุสมัยก่อนเนี่ยเขาจะชอบ ดื่มเหล้าแล้วก็ผลิตเหล้าเองนะ เมื่อก่อนเขาเรียกว่าสาโทเนาะตอนนี้เขามีเหล้าขาวเหล้าอะไรที่มาจำหน่ายในพื้นที่แต่ละครอบครัวก็จะมีปัญหาเรื่องเหล้านี่แหละครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือหนึ่งการทะเลาะวิวาทในครอบครัวนะครับสองการปัญหาเรื่องของเงินไม่พอใช้ปัญหาหนี้สินตามมาประมาณนี้ปัญหาสุขภาพด้วยครับ ผมเป็นคณะทำงานคณะสมัชชาสุขภาพจังหวัดอุดรธานีอยู่แล้วก็เรารู้จักกับทีมงานของสสส แล้วก็เขาก็พูดถึงเรื่องโครงการดีๆซึ่งมันจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งของบ้านท่ายมการทำโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุเพื่อจะนำผู้สูงอายุเนี่ยมารวมกันเพื่อง่ายในการบริหารจัดการ มาให้แนวทางในการดูแลสุขภาพตัวเองเห็นปัญหาของเหล้า แนะนำวิธีแนวทางในการแก้ไข เพื่อให้เขาได้รู้แล้วก็จะได้เอาไปปฏิบัติเพื่อให้ครอบครัวเขาดีขึ้นปัญหาก็จะลดน้อยลงครับ
การดำเนินการของเราเริ่มตั้งแต่ปี 56 ค่ะ เป็นกระบวนการธรรมนูญสุขภาพ ซึ่งจะเป็นการค้นหาปัญหาจากชุมชนเลย เราลงประชาคมกันทุกหมู่บ้านค่ะ เพื่อที่จะให้ได้ปัญหาจากชาวบ้านจริงๆ ซึ่งปัญหาหลักๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของปัญหายาเสพติด มันจะพ่วงไปอีกหลายปัญหาตามมา
ในบ้านท่ายมนะคะที่พบปัญหาก็คือในเรื่องของมีผู้ติดเหล้านะคะก็มีจำนวนพอสมควรก็จำนวนมากพอสมควรเราก็ไปประชาสัมพันธ์ค่ะในการลดละเลิกนะคะให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
เริ่มแรกเลยคือเป็นสมาชิกชมรมของเรานะคะ ซึ่งเดิมทีพ่อก็เคยทั้งดื่มเหล้าแล้วก็สูบบุหรี่ แล้วก็เหมือนมีเทคนิคส่วนตัวของท่านที่สามารถลดละเลิก จนตอนนี้เลิกมาประมาณ 20-30 ปีได้แล้วค่ะ ก็เป็นต้นแบบให้กับ ลูกให้กับหลาน แล้วก็เป็นเหมือนเป็นแบบอย่างให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะ
ผมดื่มเหล้าตั้งแต่อายุ 25 ปีครับ ก็ดื่มดื่มมาเรื่อยๆ ประมาณอายุ 40 กว่าปีนะครับ ก็เลย รู้สึกว่าอาการไม่ค่อยดี เหนื่อยง่าย แบบเหนื่อยง่ายทำงานอะไรก็ ไม่ค่อยสะดวกนะฮะก็เลยหยุดไปเลยนะครับ หยุดเลิกเหล้านี่ผมไม่ได้เลิกแบบผ่อนส่งนะครับ ผมเลิกขาดไปเลย มันขึ้นอยู่กับใจเรา ใจเราตั้งใจแล้วว่าเราต้องเลิกให้ได้ เราก็เลิกเลยนะครับ
เราก็มองเห็นศักยภาพของคุณพ่อที่สามารถเหมือนเลิกเหล้าได้ แล้วก็มีศักยภาพในการเป็นผู้นำสูง แล้วก็ดึงเข้ามาร่วมกิจกรรมในชมรม ทางเพื่อนๆผู้สูงอายุเนี่ยเห็นศักยภาพก็ คัดเลือกให้เป็นประธานนะคะ ผลจากการดำเนินงานนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าการที่จะให้คนคนหนึ่งที่ดื่มเหล้ามาตลอดชีวิตเนี่ยเลิกได้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก ต้องมีปัจจัยหลายอย่างมาเป็นองค์ประกอบ และที่สำคัญก็คือจิตใจของผู้ที่จะเลิกต้องมีความหนักแน่นพอนะคะ แล้วที่สำคัญผลที่เราได้ก็คือเราได้บุคคลต้นแบบที่จะเป็นแบบอย่างให้กับคนในครอบครัว เป็นแบบอย่างให้คนในชุมชน แล้วก็ขยายผลไปสู่พื้นที่อื่นๆ ระดับจังหวัดระดับประเทศต่อไปได้ค่ะ
คืออยากให้ผู้สูงอายุเนี่ยนะคะในชุมชนบ้านท่ายมเนี่ยสามารถที่จะ ลดเหล้าได้นะคะ
เราเนี่ยนะครับ มันวิ่นปวดหัว เวลากินเหล้าเมามาแล้วก็ ไปเฮ็ดงานบ่ได้จังซี่ผมก็แนะนำให้หมู่ว่า เฮาบ่กินมันสิเป็นหยังเฮาก็มีหมู่มีพวกคือเก่า เฮาบ่ต้องเอาเหล้ามาเป็นใหญ่ดอก เหล้ามันอยู่ส่วนเหล้าเฮามันอยู่ส่วนเฮาเหล้าบ่ทำให้อีหยังดีขึ้นจักอย่างมีแต่เลวลง เฮาก็บอกวางสิบอกกับหมู่กับพวก
สูงวัยโซไซตี้